ดาวที่มาร่วมกับ เอ ไอ เอส ในการที่จะสร้าง Immersive Experience ที่เรียกว่า Star Dating ให้น้อง สาม คน พี พี Billkin แล้วก็ Sky ที่ได้ร่วมกันสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับแฟนคลับได้มีโอกาสได้สัมผัสผ่านทาง ห้าจี
ดูนะครับ เป็นพยานด้วยนะครับ
เวลาทุกๆคนได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่กันใกล้เหมือนใกล้กันอย่างนี้เลย
ครับ
มันจะเป็นชื่อว่า Touch of Sky พูดง่ายๆมันเปรียบมันเป็นสัมผัสที่ผมไม่เคยสัมผัสกับใครมาก่อน ผมพาคนที่ดู วี อาร์ อยู่เนี่ยไปเดทกับผม
ไปเดทเฮ้ย
ในสถานที่ต่างๆ แล้วพวกเราทั้ง สาม คนนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง เอ เอส ห้าจี มากนะครับ ที่วันนี้พาพวกเรามาเจอกันในรูปแบบของ วี อาร์ Live สามร้อยหกสิบ องศาเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โทษนะครับ ว่างอยู่หรือเปล่าครับ อ่า ถ้าว่างอยู่ยังไงมาดูผมแข่งวอลเลย์บอลได้นะครับ
เอ เอส ห้าจี ที่หนึ่งตัวจริง